ตัวนี้หนึ่งครับเฉียบที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปดูเกมระหว่างยุงทองลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับมือกับเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมเกมคู่นี้คิกออฟราตี2นะครับในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับลีดพวกเขาแข่งไปแล้ว8เกมมี8แต้มรั้งอยู่ที่16ส่วนด้านของเวสต์แฮม8เกมมี4แต้มรั้งอยู่อันดับที่19ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าลีดดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดเป็นด้านของเวสต์แฮมนะครับชนะไป3เกมลีดชนะ1เกมแล้วก็เสมอไป1เกมก็ถือ head to head 5นัดหลังต้องบอกว่าเวสต์แฮมดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับ5เกมหลังสุดทั้งคู่ดูย่ำแย่นะครับพอๆกันเลยเจ้าถิ่นลีดเนี่ยยังมีชนะบ้างครับชนะ1เสมอ1แพ้ไป3ส่วนเวสต์แฮม5นัดหลังไม่ชนะเลยครับแพ้4เสมอ1ส่วนตัวแรกหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามครับลีดนำทัพโดยโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับรวมถึงแจ็คไฮริสันแล้วก็นะครับอารอนสันส่วนนักผู้มาเยือนอย่างเวสต์แฮมนำทัพโดยจาร์ลอดโบเวนลูคัสปาเควต้าโทมัสซูเชกน่าจะอยู่ครบเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบบอกว่าลีดเล่นในบ้านครับน่ากลัวกว่าครับถึงแม้ว่าผู้มาเยือนจะเป็นเวสต์แฮมที่พวกเขาเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้ในช่วง5นัดหลังแต่ว่าฟอร์มเวสต์แฮมไม่ดีครับแพ้มาถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดแล้วไม่ชนะใครเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าบ้านครับเชียร์ไปที่ยุงทองลีดยูไนเต็ดบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ